แม่เต้านะอันนี้ เดี๋ยวพอลูกก็อย่าพอมือฮะพอลูกก็แววแววพอพอลูกยาเออโตยายายาได้ก็พอเท้า เดี๋ยวพ่อมึงละพ่อพ่อแล้วไม่เท้า แล้วเต็มควรตั้งรุ่นละ อูอูชี่อูอูชี่ว่าโอ้ยมาอูชี่อูชี่ อูชี่อูชี่อูชี่ อูชี่ อยากกูชี่กูจอมอง บ้าบ้า เปิดดีไต
นาเตนะก็ได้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 ผมไปตรงไหน นะครับเดี๋ยวผมพาไปต่างรัฐไม่ไกลแรงนะรอมคนในพื้นที่ ยัดบุรถน้องๆบริษัทมาตกไปโต๊ะไหม มันกินการถน้ำไกลก็เบอร์ นี่ต่อเดียวออกจากนี้ก็ข้าวก็ข้าวนะ ข้าวกล่องม้วนนะ ข้าวที่เอกตอนเรียนนะอ่าแล้วก็เก็บพูดไปไม่ไกลแล้ว กระดาษนาน้อยไปน้อยแล้วก็ข้าวกระปัง ไปน้อยอย่าทำท่าตะกูกับเองเลย นักเลย ข้าวกระปังอะไรเดียวขึ้นบางขั้นนะ ข้าวบางขั้นข้าวลำทับข้าวลำทับแล้วมาแยกออกตั้งกล่องทอม กล่องทอมแล้วมาข้าววังวิเศษอ่ามันแกข้าวตังแล้วมาเลย ข้าววังวิเศษข้าวขวนกุนอ่า ขวนกุนแล้วบอกตำเลบอกตำเลกันเนี่ยข้าวลัดว่ายอดอ่าอ่า มาข้าวตำเลแล้วกำตึงเรียกระดามันนั่นแหละ ไปเยี่ยมปอมึงไอ้เจ๊กล่องทอม ปอมไปทำไรอยู่กล่องทอมมามันไปได้อยู่กับแม่มึงเลยอ๋อ ลูกได้บอกเรากู ว่าไรแม่กูไปโยนแหนงเหนื่อยไม่ตัวเลยได้พวดแล้วกันนะ ได้ก็ปล่อยบานี้ รมดองอะไรกันนั้นเอาไม้นะ ไปไอ้เจ้าเวลา มันก้าวตั้งหน้าเบื้องที่ไม่แก่ว่าไปออกหน้าโยง กันก็ป้าป้าอ่ะ ไปออกเมืองลุงนะ เวียนขึ้นมาที่แยกรัตภูมิ ก้าวมาแต่ออกไอ้ตองนุ่ยแล้วมาออกไอ้กวดกาลงก้าวมาตองว่ามาออกป่าเลี้ยนก้าวยันตาก้าวตรงมาหน้าโยงยังไม่มาออกไอ้ตีอันดามันแก่ว่าเออ เออจริงไปใจกล่องตอมลาว ตั้งใจนมเปรี้ยวจริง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  ผมแหล่แหล่ผมเดินไปว่านี่ แหล่แหล่มันไกลก็เบอร์เราต่อได้ตึ้น ควันคนบอตันควันเป็นมา ว่าพื้นนี่ตัดล้น ฮะ ไปจนไม่ไปจนนี่ตัดล้น ไม่ว่านไม่พอมันล้นตด ไร อันในตัดล้นโอเคนะไปจนไม่ไปจน มันก็ไปอะไรใครว่าได้อ่ะ การรถต่อใดนี่ กาตาน้องเจอกันนี่พี่ก็ไม่แพงอ๋อไม่มาวิ่งรถอย่ามาบอกใกล้ก็แล้ว มันลำบากไปแล้วคนก็ไม่ไกลกี้ไหวใกล้ อ่ะ กันน้อยได้กันแล้วเออ กาโดยสารนะน้องเต่าดอยบอกจะก็ได้ใจ
กาผมก็รักร่องรอยนะพี่ลงนะ
ไอ้ไล่ไปที่ยาดันดามันตันจอดลอย เป็นเล่นผมวะ
ไอ้แกงเล่นก็กินแต่ร่องรอยเขาพวกมัน
ไม่ใช่แก่นเล่นมาเป็นเล่นนี่ขารถนะ
ห่อแพง
ก็แล้ว
ถ้าแพงก็อย่าไปมันเลย ผมไม่อายเพราะมันผมกดหัวขาด ผมบอกไอ้โรดเนี่ย ถ้าเตือนไม่ไปก็ไม่ต้องแรงว่าแพง ช่องรอยไม่แม่ไปอยากกินเตียง ไปยันหน้ามันไม่จะแก เวียนต่างกับเบิ้ลซี่เนาะ
โอ้อย่างนี้แตกไปเลย จะไปแต่ปลานูเหล่าเล่า
มึงแหนงกูใช้อย่างแล้ว
อ๋อ จัดลอยเยอะ
ช่องรอยถ้าปันนี้ถ้าเตือนกับเองพวกไม่รอได้รอยนึง แต่ว่า